นี้นะครับหนึ่งได้บุญ นะครับสองได้ฟังลำสนุกสนานนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมจะแนะนำแขกผู้มีเกียรติ แขกผู้มีเกียรติในวันนี้นะครับกราบเรียนท่าน นายอำเภอเมืองขอนแก่นครับท่านชินกรแก่นคงนะครับนายอำเภอเมืองขอนแก่นท่านสสวิภานี ภูคำวงนะครับสสเขตแปด ท่านธนากรลังสีมนพนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดอนหัน ท่านทนายไอซ์นะครับ นะครับได้ข่าวว่าจะลงสจนะครับ แล้วก็ท่านกำนันตำบลท่าพระ นะครับท่านกำนันตำบลขวาวไร่ แล้วก็ท่าน สถานีตำรวจท่าพระนะครับท่านสวัสดิ์สุรศักดิ์ครับ แล้วก็ภายใต้การนำของ ผู้นำทั้งสิบห้าหมู่นะครับต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผม ฟังลำของพี่ของน้องนะครับ โอ้ท่านรองตุ้ยโทษที ท่านรองตุ้ยตัวแทนนะครับตัวแทนสส ครับพอดีท่านสสท่านติดภารกิจที่สภานะครับมาไม่ทันนะครับ โทษทีครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับได้ข่าวว่าท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดอนหันจะจะมอบเงินสมทบช่วย ห้าพัน บาทนะครับเชิญผู้ใหญ่อุทิศนะครับรับด้วยนะครับ นะครับ ขอบคุณท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเป็นอย่างสูงนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับ ของพี่น้องนะครับที่มาฟังเราในวันนี้นะครับผมจึงขอเรียนเชิญท่านนายอำเภอเมืองขอนแก่นท่านธินกรแก่นคงกล่าวเปิดงานณบัดนี้ขอบคุณครับ
ครับท่าน กำนันสมพงษ์โตนานะครับ ประธานชมรมกำนันของตำบลดอนหัน ท่าน ธนากรรังสิมานพนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดอนหันท่านกำนันสายัน นะครับท่านสวป สพท่าพระนะครับท่านผู้ช่วยสส ท่านรองตุ้ยนะครับท่านผู้ใหญ่บ้าน นะครับผู้นำของตำบลดอนหันนะครับพี่น้องชาวบ้านโนนขวาวบ้านดอนหัน นะตำบลท่าพระตำบลพระลับตำบล ขวาวไร่ที่รักทุกท่านครับ วันนี้นะครับ ผมได้รับมอบหมายจากชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลดอนหันนะนำโดยท่านกำนันสมพงษ์โตนาเนี่ย นะครับได้ให้มาทำหน้าที่นะเป็นสักขีพยาน นะครับแล้วก็เป็นเกียรติ ในการจัดกิจกรรมนะครับ คอนเสิร์ตวงดนตรีลูกทุ่งหมอลำ นะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับตามที่ท่านกำนันได้กรุณา แจ้งนะครับวัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้นะครับผมเองต้องขอชื่นชมนะครับ มาฟังลำวันนี้นอกจากจะได้ความม่วนแล้วเรายังได้ทำบุญอีกครับพี่น้องครับผมเพื่อให้กับชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลดอนหันครับ และเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับ หนึ่งร้อยบาทหรือหน้างานหนึ่งร้อยสี่สิบบาทไม่แพงครับ ถ้าท่านไปดูหนังที่เซ็นทรัลสองร้อยบาทชั่วโมงเดียวนะครับ วันนี้หนึ่งร้อยบาทเราซอดแจ้งเลยดีไหมครับพี่น้องครับ อ่า ผมเชื่อว่าท่านคงไม่อยากฟังผมหรอกท่านคงอยากจะฟังน้องอุ๋งอิงแล้ว นะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับไม่ขัดความสุขของพี่น้องกันแล้วกันนะครับก็ถือโอกาสนี้นะครับถือว่าเราได้มาร่วมทำบุญกันขอให้ทุกท่านนะครับได้มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงนะครับคิดหวังสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับที่แน่ๆนะครับก็ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ร่ำรวยทุกคนทุกคนครับ ขอมอบความสุขหน้าเวทีให้กับพี่น้องครับขอเปิดงานในวันนี้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณท่านพ่อเมืองนะครับท่านนายอำเภอที่ให้เกียรตินะครับมาเป็นประธานในงานวันนี้ขอบคุณท่านกำนันสมพงศ์นะครับหัวหน้าทีมเข้มแข็งนะครับของ ตำบลดอนหันนะครับขออนุญาตหลังเวทีให้ทางเจ้านายเพิ่นลงมาแล้วสักก่อนเนาะหลังจากนั้นข้อมูลข้อมซึนครับอยู่น้ำกันจนตลอดสอดแจ้งนะพี่น้องเด้อขอบคุณพี่น้องทางตำบลดอนหันพี่น้องทางตำบลใกล้เคียง ในเขตขอนแก่นในเขตมหาสารคามและแฟนเพลงพี่น้องไกลไก่ทุกหม่องทุกบอลทุกแก่ครับ นับจากนาทีนี้เป็นต้นไป ขออนุญาตทำความเข้าใจกับยูทูบเบอร์ทุกๆช่อง บนเวทีของสาวน้อยเพชรแพงเป็นลิขสิทธิ์ของทางวงเพราะนั้นขอความร่วมมือทุกๆช่องนะครับงดการไลฟ์สดไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube ทางเพจหรือทาง TikTok หากท่านต้องการติดตามผลงานท่านสามารถเข้าชมไลฟ์สดของเราได้ซึ่งเราเปิดไลฟ์สดทุกๆวันนะครับทางช่องสาวน้อยเพชรแพงทาง YouTube หรือจะเป็นสาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจฝากติดตามหรือหากต้องการส่งเสริมท่านสามารถถ่ายทำเป็นคลิปวิดีโอเพื่อลง YouTube TikTok หรือทางเพจได้เราอนุญาตให้ท่านนะครับหวังว่าท่านก็คงจะให้ความร่วมมือขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลดอนหันอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ร่วมกับบริษัทคำคูณศรีสุขจำกัดสื่อโฆษณาสื่อมีเดียที่ได้มาตรฐานทีมงานผู้เชี่ยวชาญปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณปุ๋ยรุ่งอรุณเพิ่มพูนกำไรเกษตรกรทั่วไทยใช้ปุ๋ยรุ่งอรุณเครื่องดื่มโสมโมทีดีเพราะมีซิงค์และแอลคาร์นิทีนวิตามินบีผสมสารสกัดจากโสมขวดใหญ่แค่สิบบาท วิวแอปซีรีส์วาไรตี้เกาหลีที่มีภาคไทยและอีสานเยอะที่สุดในโลกดาวน์โหลดบนมือถือหรือดูผ่านเว็บได้ทุกที่ วี ไอ ยู อ่านว่าวิวใครๆก็วิวได้อาบน้ำครั้งคราใดฟองสบู่เยอะสาดตัวสบายกายผิวเนียนหน้าขาวใสต้องสบู่สมุนไพรอิงอ่อนสวยจริงต้องอิงอ่อน ฝ่ายลาย น้ำยาปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นดีไลท์หอมสดชื่นนานสามเท่าผ้านุ่มฟูรีดเรียบง่ายใช้ได้ทั้งครอบครัวกับวิธีใหม่สาวน้อยไม่แพงกับลำเพลินไอดอลโชว์